ก้องซด
พชร์มู มันสั่งไว้แล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้อง
อ้าว
มัว
สวัสดีครับพี่พศครับ
คุณแบงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
มัวแต่เมาส์ว่าอาหารน่ากินมากเราสั่งไว้แล้วเนี่ยบอกมันสั่งไว้แล้วก็คือคนโทรมาสั่งกันเยอะเลยเพราะว่าเห็นเห็นแบบแบบที่เนี่ยเขาคนสั่งเยอะสั่งไปกินเยอะอยู่แล้ว
เออ ชื่อร้านอะไรคุณรู้ไหม
ร้านนี้นี่ไงอะไรวะ
นิน
ปลากระพงปลานิล
<chuckles> ปลาทับทิม
แล้วก็ปลาทับทิม
ปลานิลทิมพง
ทิม อ่า
ครับผม
นิลทิมพงมาจากปลากันปลานิลปลาทับทิมปลากระพง
แล้วพี่รู้ไหมเขาเป็นเมนูปลาเพื่อสุขภาพเป็นอาหารเป็นปลาแท้ๆมาจากแพปลาบินตรงมาสู่เราเลยใช่ไหมคุณแบงค์
ใช่ครับ
คุณแบงค์อธิบายร้านคุณแบงค์หน่อยเร็ว
อืม
ครับ จริงๆเอ่อครอบครัวของเราเริ่มต้นมาจากทำธุรกิจประมงครับ
คุณแบงค์เถิบไปหน่อยก็ได้ไม่ต้องรังเกียจพี่ก็อ่ะนี่ตรงตรงกลางเลยคุณแบงค์เออ
ครับผม <laughs> ตรงกลางเลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเร็ว
คือที่บ้านเราเนี่ยทำธุรกิจประมงเราก็เลยจะมีความคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจวัตถุดิบเป็นอย่างดี
ๆเออ
อืม
เออ
แล้วก็ตัวปลาที่เอ่อเป็น
เนี่ยคุณแบงค์มองกล้องนะสีแดงอืม
ที่เราขายเป็นหลักเนี่ยนะครับก็
อืม
เออ
จะเป็นปลานิลปลาทับทิมแล้วก็เป็นปลากระพง
นี่ ปลานิล
ก็เลยเป็นชื่อร้าน
อืม
ทิมปลากระพงอ่ะ
ของเรา ใช่ครับนิลทิมพง
อืม
เอาเปิดไปกี่ปีแล้วคุณแบงค์
ครับพี่ก้อง เปิดมาประมาณ สามถึงสี่ ปีช่วงโควิดพอดีครับ
บอกเบอร์ก่อนเลย
อืม
ครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ
อืม
สอง หก เก้า ห้า หก หก ห้า ครับ
ตอนแรกคุณแบงค์เนี่ยเขาไม่มีไม่มีร้านเขา
อ่า
ครับผม
เป็น Delivery อย่างเดียวช่วงช่วง
อ่า
ใช่ครับ
โควิด
ครับ
แล้วพอขายดีก็เลยไปเปิดร้านแถวสะพานปลาเจริญกรุง
ครับ
อ่า
ครับผม
อืม
แล้วบอกก่อนไหมคะดูดูก่อนนะครับวันนี้เมนูปลากระพงของคุณแบงค์ลด
ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก
ใช่ครับ
อืม
ที่ราคาถูกแล้วยิ่งถูกไปอีกค่ะอ่ะ
ครับผม
present จากข้างหน้าเลยนี่คืออะไรข้างหน้านี้
ตรงนี้จะเป็นกลุ่มเมี่ยงปลานะครับ ก็จะมีปลานิลปลาทับทิม
อืม
ปลากระพงซึ่งเรา
ปลานิล
อืม
เหมือนเป็นปลาอบเกลือนี่แหละครับ
โอ
นี่ปลาทับทิม
ครั้บผม
ปลาทับทิมมันจะบวมๆหน่อย
อ่า
ใช่ครับ
ปลานิลมันจะรูปร่างดี
ใช่ไหม
ครับแล้วก็จะเป็นปลากระพงจะยาว
ส่วนปลากระพงมันจะยาว
แหวกให้ดูนะคะนี่ทั้งตัวเลยค่ะ
กว่า
ๆเออ
ของจริงนะคะนี่แหวกให้ดูนะคะ
ครับผมครับผม
สดด้วยอ่ะแล้วทำไมมันสีแบบนี้เกลือเหรอครับ
อ่า
จริงๆเราผสมเกลือกับไข่ไก่เข้าไปแล้วก็อบเพื่อเวลาที่ขนส่งเนี่ยมันจะได้ยังชุ่มชื้นอยู่
อ๋อสีมันสวย ใช
แล้วเวลากินยังไงคุณมากินอย่างนี้ไปเลยเหรอ
่
เราเราสามารถตรงนี้ครับ เราดึงเกลือขึ้นมาทั้งหมดได้เลยครับ
อ๋อนี่ดึงเกลืออย่างนี้เลยเหรอโอ
อืม
ใช่ครับ ใช่ค้รับใช่ครับ
เพื่อหมักเอาไว้แล้วก็มีแล้วคุณนะไม่ใช่หมักแค่เกลือนะคะคุณคุณยัง
ครับ
โหย
มีของหมักอีก
คุณ
แล้วเราก็ดึงหนังขึ้นได้เลยครับ
คุณแบงค์ คุณแบงค์ไม่น่าบอกพี่ก้องเลยอ่ะเมื่อกี้จะกินเกลือไปแล้วว่า
<laughs>
ดึงหนังขึ้น
อีกนิดนึง ครับผม
นะคะอุ้ยนี่บางบางหมดแล้วบางตายแล้วหลังต้องหาเครมสักอันหนึ่งนะห้องนี้
ช่วยเทช่วยเท
ครับแต่ต้องระวังเกลือนี่นะต้องเอาเกลือออกก่อนแล้ว
แล้วก็นี่ โอเคแล้วก็นี่
นี่
ก็ทานนะครับ
นะคะเป็นตัวเนื้อปลากระพงนะคะกินกับเมี่ยงปลานะคะก็เอานี้ใส่ลงมาถูกไหมคุณแบงค์ถูกไหม
ใช่ครับผม แล้วก็น้ำ
อืม
นี่
จิ้มตามชอบเลยครับ
น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีกี่อย่าง
ครับจะเป็น
เขียว
อ่ะคุณ
ซีฟู้ดก็ได้ครับ
โอ
แล้วก็เป็น้น้ำจิ้มปลาหมึก
นี่
หรือเป็นน้ำจิ้มเอ่อน้ำปลาเปรี้ยว
นี่
หรือเราเรียกว่าน้ำปลาเคี่ยว ซึ่งเราเคี่ยวน้ำปลากับน้ำตาลขึ้นมาจริงๆด้วยครับ
อร่อยมาก และที่สำคัญนอกจากปลาปลาแล้วเนี่ยคุณแบงค์ยังมีปลาหมึกนะปลาหมึกเป็น
ครับ
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงคุณแบงค์มีอะไรนี่ปลาหมึก
ครับ
นั่นแหละ
ตรงนี้เป็นเราเรียกว่าอะไหล่ปลาหมึกครับเราทำการหมักรสชาติก่อนที่จะเอาไปย่างอีกทีหนึ่งนะครับ
อะไรปลาหมึกอืม
อืม
อืม
ส่วนตัวถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะปรุงรสชาติตามธรรมชาติของเขาจะค่อนข้างหวานครับ
นั่นน่ะนะ คุณแบงค์
แล้วเราก็ยังมีอาหารจานเดียวด้วย
ลืมถาม
นี่
ครับ
ปลานิลเมี่ยงกี่บาทอะอยากรู้
นี่
เมี่ยงปลากระพงจะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ครับส่วนเมี่ยงปลาทับทิมเนี่ยเราจะ
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอ่อ
แล้วปลากระพง
ปลากระพง สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืมและอาหารยอดนิยมของคนไทยตอนนี้คือข้าวปลาแกะที่พี่ถือนี่เป็นปลากระพงแกะ
อืม อ่า
ใช่ครับ
นะปลากระพงแกะนี่เท่าไหร่นะคุณแบงค์
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูสิ
แต่ว่าเราจะได้ปลาทั้งชิ้นแล้วก็
ใช
โอ้โห
่
ข้าวเรามีคลุกเนื้อปลาอยู่ข้างในด้วย
ใช่แล้วราดในพริกน้ำปลานิดนึงของ
พี่ปุ๊ก
ครับ
คุณแบงค์อร่อยมาก
ไปลองดูดิลองดูดิลองขับลองขยับเลย
เนี่ย
ลองดูดิ
น้ำพริกน้ำปลาเขาอุ้ยสั่งสั่งสั่งคนที่อยู่ทางบ้าน
ร้อยร้อยไหมอันนี้
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยไหน
บาทครับ
ตายอ่ะดูสิ
เครื่องเขาถึงอ่ะพี่ก้อง
ไหนดูสิขยำนี้เห็นยังไงยังเห็นอย่างนั้นได้อย่างนั้น
ใช่ครับ มีแต่จะใหญ่ขึ้นครับ
เออ
อื
<laughs>
ม
เป็นไงพี่พศ
อร่อย
น้ำปลารสไหมอืมก็เดี๋ยว
อันนี้อันนี้แซ่บใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มเลิศมากเลยอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเราเอ่อคัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่ข้าวเลยครับพี่ก้องครับ
แล้วอันนี้อันนี้กี่บาทอันนี้
เอ่อเราจะมีสามไซส์นะครับ ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ยเราจะเริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ล้างมือแล้ว
<laughs>
ต้องกินแอลกอฮอล์ก่อนไปหยิบ
ครับ ไซส์เล็กเราจะร้อย ร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าเป็นไซส์กลางเราจะ สองร้อยสามสิบ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เต็มๆเนี่ยเราจะ สามร้อย บาทครับ
พี่ก้องอ่ะหยิบมาปลาหมึกตกใส่โทรศัพท์พ้นเลย
อืม ไหน
เมื่อกี้เนี่ย
มีน้ำเหรอ
น้ำจิ้มอ่ะ
อ่ะต่อต่อต่อ
แต่ต้องบอกว่าราคาดีมากจริงๆครับ เพราะว่าเราเราเป็นทั้งแพปลาแล้วเราก็เป็นทั้งโรงงานที่ส่งออกเองด้วยครับเราเลยพอที่จะควบคุมราคาให้ให้ไม่สูงจนเกินไปได้
โอ้โห น้ำจิ้มก็มีแล้วนี่นี่คือนี่นะคะอันนี้คือนี่
อุ้ย
ครับ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลากระพงครับ
ไม่ใช่นิลเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นปลากระพง ถ้าเป็นปลานิลจะเป็นตัวนี้ครับ
อืม
เราเราใช้วิธีในการเอ่อขึ้นหนังปลาให้เราเราพอจะมองออกเป็นปลาชนิดไหนครับ
บีบมะนาวนิดนึงก็อร่อยนะ
ได้เลยครับคลุกได้
ข้างหน้าคืออะไร อันนั้นอันนั้นเส้นหมี่ยำ
อันนั้นจะเป็นยำขนมจีนปลาหมึกสายครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นยำขนมจีนกุ้งบึ้ม
เท่าไหร่
เอ่อ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
อ่ะคุณพจน์อานนท์คะเป็นไงคะข้าวขยำปลากระพงพี่รสชาติความรู้สึกเป็นไงคะความรู้สึก
อืม
ครับ
ต้องกราบอ่ะ
อร่อยต้องกราบเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ใช่
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์เก้าสอง ครับ เอ่อสองหกเก้า
ฮะ
ห้าหกหกห้า ครับผม
แล้วเรามาชิมกันต่อ
ครับ
อ่ะงั้นเรากินกาแฟปินดี้ก่อน
อืม
โอเคครับผม
กาแฟปินดี้นะคะพี่ว่าบอกเป็นกาแฟที่เรียกว่าเป็นกาแฟที่เรียกโอ้โหรสมากๆเลยนะคะเป็นกาแฟปรุงสำเร็จแบบสามสอง in one นะคะใครที่ได้กินนะคะเดี๋ยวได้กลิ่นนะจะบอกว่าโอ๊ย
อืม
หอมพ่อแม่แบบได้ยินถึงพ่อแม่เลยกลิ่นพ่อแม่เลยนะคะหอมมากเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและซูคราโลสมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ
อืมพี่ก้องอ่านเลยกินอยู่
มีสาร มีสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากเห็ดหลินจือและผงรังนกทานได้วันละซองนะคะแล้วบอกก่อนนะคะเพียงแค่ฉีกซองนะคะแล้วคุณก็เทมาในถ้วย กลิ่นนี่หอมถึงหน้าสตูเลยนะคะถนนพระรามเก้าเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนแล้วร้อนลงไปกินไหมคะแค่นี้เอง ปกตินะคะสองกล่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท วันนี้พิเศษสุดสองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีอีกสองซองค่ะ ไม่หอมมาเหยียบหน้ากล้องปิยะกับพจน์อานนท์ได้เลยนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือ add ไลน์ช็อปมาเมียถ้าไม่หอม หอมไหมคะคุณ
หอมครับ
เหยียบหน้ากล้องปิยะกับพจน์อานนท์ได้เลยค่ะ
<chuckles>
ไม่ว่างพูดไม่ได้กินอยู่
โอเค
พูดต่อ ปิดเบรก
ช่วงหน้า เดี๋ยวจะหาเมนูต่อไปอีกค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ของร้านของคุณแบงค์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก้องซด
พชร์มู มาแล้วกลับมาต่อกันเลยนี่ปลากระพง ทอดน้ำปลาป่ะ
ใช่อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเปรี้ยวครับ
เฮ้ยไปจับพี่ก้องทำไมเขาชี้ปลากระพง
<laughs> ครับ ตอนนี้ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆครับ
ปลากระพงเปรี้ยว
เท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้ามา
นี่นี่นี่
แจ้งว่ามาจากรายการของพี่ก้องกับพี่พศเนี่ยครับเราลดทุกเมนูปลากระพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อร่อยมากโทร
อืม
จากสองร้อยเก้าสิบเก้า
ไปเลยที่ไหน
ลดอีก สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ
นี่
สุดๆแล้วครับ
สองร้อยเก้าเก้า
แล้วลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหลือประมาณ สองร้อย อะครับปลากระพงทั้งตัว
ปลากระพงไปกินที่อื่นตัวละสามสี่ร้อยห้าร้อยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์คุณแบงค์
ศูนย์เก้าสอง ครับ สองหกเก้า ห้าหกหกห้าครับผมนิลทิมพงศ์ครับผม
โทรเลย อร่อยมากไม่อร่อยนะ มาที่ห้องส่งเลยช่องเก้าอสมทเว้ยช่องเก้าอะไรนะ
ครับ ครับ
เอ็มคอร์
ต้อง
เอช ดี
อืมแล้วเนี่ย
อันนี้กุ้งแม่น้ำเผาครับพี่ก้อง
อืม
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ราคาก็เหมาะสำหรับทานแชร์แบ่งกันครับ
นี่ดูตัวนี้ตัวข้างหน้าของเลยเนี่ย
กุ้งเผาอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวกินเลย
ระวังมันมันทะลักออกมานะครับ <chuckles>
อ้าวไม่มีใครพูดละอันนี้ยำอะไรขนมจีนกุ้ง
ครับ อันนี้เป็นยำขนมจีนกุ้งบึ้มครับผม
เท่าไหร่
เอ่อ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
ลูกชิ้นลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียนก็มีนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นสมัยเด็กๆทานกัน
เนี่ย
แต่ว่าเราปรับให้มันมีความสะอาดมากขึ้น แล้วก็ทานง่ายขึ้นไม่กรอบเหนียวหรือแข็งอย่างเงี้ยครับ
แล้วลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นทอดอะไรเนี่ยปลาทอดเหรอ
ทานได้ สบายๆ อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ทางโรงงานของเราเนี่ยทำขึ้นมาเองครับ แล้วก็เป็นแบบทอด แล้วก็เป็นแบบลวกกับกระเทียมเจียวนะครับ
น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
ครับ
มีมีมี
สั่งเลยท่านผู้ชมสั่งเลย
ใช่
อร่อยจริงๆไม่งั้นไม่เดินมานี้หรอก
ครับ <chuckles>
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์เก้าสอง ครับ สองหกเก้า ห้าหกหกห้า นิลทิมพงศ์ครับผม
นี่
อืม
คุณแบงค์จ่ายเท่าไหร่
อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ข้าวแมวอ้วน signature ของเราครับ
อืม
เป็นเป็นข้าวไดโนเสาร์แล้วเราก็คลุกเนื้อปลานิลอีกทีหนึ่งแล้วเราโปะด้วยปลานิลทอดทั้งตัวแกะเนื้อให้ทานง่ายๆกับเครื่องสมุนไพรครับผมทีเด็ดอยู่ที่คลุกน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมะนาวเข้าไปด้วย
ดู
แล้วนี่กี่บาท
มี
น่าอะไรนะอะไรนะ
หกสิบเก้าบาทเท่ากันครับ
กุ้งแกะ
อันนี้เป็นเอ่อเกี๊ยวท่าฉลอมครับ จากพื้นที่ของโรงงานที่เราอยู่
หกสิบเก้า
ใช่ครับมา
อันนี้ข้าว
อันนี้อัน
จากแค่ท่าท่าท่าฉลอมก็
กุ้งแกะ
กุ้งแกะกี่บาท
คุ้มแล้วครับ กุ้งแกะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
อันนี้กุ้งแกะมีกุ้งแกะมีกุ้งแกะนี้
ใช่ครับ
นี่อ่ะอันนี้
แล้วก็เป็นกุ้งสดๆที่มาจากแพปลาของเราเองครับ
แต่ใครถ้าอยากกินข้าวปูขยำก็มีนะที่ร้าน
ใช่ครับก็ pre-order กันไว้นิดหนึ่งครับ
เพราะว่า ใช่
เราจะได้ทานของที่สดใหม่ตลอดเวลา
สดๆเพราะว่าเขาอยู่สะพานปลาตรงเจริญกรุงเจริญกรุงเท่าไหร่นะ
ใช่ครับตรงเจริญกรุงห้าสิบแปด ครับ แล้วเราก็มีตลาดปลาของตัวเองตรงบางบอนสามและบางบอนห้าครับผม ก็คือ
อ่ะ กินที่ร้านต่างไงกับกินที่บ้าน
ครับ ต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากร้าน Delivery อย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราพัฒนาสินค้าขึ้นมาเนี่ยเราจะคิดก่อนว่าจะทำยังไงให้ไปถึงลูกค้าแล้วยังทานอร่อย
อืม เออ
เพราะฉะนั้นกระบวนการวิธีการเนี่ยเราก็จะทำให้มันร้อนมากขึ้นหรือกรอบได้นานขึ้น
เออ
แต่ถ้าเราทานที่ร้านเนี่ยเราก็จะใช้วิธีที่เหมาะสมกับการที่หน้าร้านทานครับ
เออ นี่หนูลองดิพี่พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปไหนอีกอะ
<laughs> พี่พศบอกว่า
เราก็อี้มานั่งกินเลยมันอร่อยจริงๆพี่ก้องหยุดไม่
นั่งทานต่อ ครับ
อ่ะ
ได้
คุณเคพูดไปเรื่อยๆคุณไม่คุณเคคุณแบงค์
ครับผม ครับผมแล้วก็
พูดไปเรื่อยๆ
โปรโมชั่นของวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่ก้องแล้วก็พี่พศมากๆครับที่ให้เรามีโอกาสมาแนะนำตัวให้กับทางผู้บริโภคครับโปรโมชั่นที่เราจะจัดให้ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่เกี่ยวข้องกับปลากระพงทุกเมนูของเรานะครับลด
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ห้า หก หก ห้า นิลทิมพงงานขายตรงครับวันนี้
มีคน
ปลานิลอร่อยมาก
มีคนนั่งมองน้ำลายยืดอยู่นะข้างๆ
ครับผม
อ่ะคุณพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆบอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผม ครับผม เบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ สาขาใหม่ใช่ครับวันนี้ต้องบอกว่าเราดีใจมากๆที่เรามีสาขาที่มีร้านมีที่นั่งให้นั่งทานได้แล้วที่เอเชียทีคครับผมก็ใครสะดวกที่เอเชียทีคก็เรียนเชิญนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาเดินเล่นที่เอเชียทีคชมวิวริมแม่น้ำแล้วก็ทานอาหารทะเลกันครับกับนิลทิมพงครับผม
ได้ไป เอเชียเทค แล้วเขาถ้าใครไม่มีเวลาหรือใครอยากกินในนี้ก็โทรไปเลยศูนย์ เก้าสองสอง
ใช่ครับ
หก เก้า ห้าหกหกห้า
ห้าหกหก ห้าครับนิลทิมพงครับหรือ
อร่อยจริงๆ
at sign N I N T I M P O N G ก็ได้เช่นกันครับ ถ้าถ้า search at sign นี้ครับก็จะขึ้นช่องทางการขายกับช่องทางโปรโมทของเราทุกช่องทางครับ
อ่ะพิธีกรยังอยู่ไหม
พูดไปเรื่อยๆคุณคุณคุณแบงค์
พี่พี่ทานจนผมอยากเข้าไปทานด้วยครับ
แล้วเปิดเปิด เปิดกี่โมงกี่โมง
เอ่อเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะครับออเดอร์แล้วเราก็จะปิดร้านถ้าเป็นร้าน Delivery เนี่ยเราปิดช่วงประมาณ สองทุ่มครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นร้านที่เอเชียทีคเนี่ยเราสามารถนั่งทานได้ถึงประมาณ ห้าทุ่มครับผม
อืม
ก็ได้ทั้งวันครับท่านไหนสะดวก Delivery สั่งไปทานที่บ้านก็ เอ่อ ศูนย์เก้าสอง นะครับ สองหกเก้า ห้าหกหกห้า หรือ ไลน์ แอดนินทิมพงศ์ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย <coughs> มันอร่อยที่อะไรรู้ไหมน้ำจิ้ม
ครับ ครับผม
แล้วก็ของสด
ครับ ต้องบอกว่าตัว
ลูกชิ้นนี่ทำเองป่ะ
ทำเองครับผม เพราะว่าเราเป็น
อืม
เป็นโรงงานด้วย แล้วตัววัตถุดิบเองเราก็มาจากแพปลา หรือว่ามาจากทะเล เอ่อ ระนอง มาจากมหาชัย มาจากแม่กลองพวกนี้ครับ
อายเขา
ขนาด
อ่ะพูดต่อ
ขนาดอายเหรอ
ครับ
โปรโมชั่นเนี่ยบอกโปรโมชั่นเนี่ยคุณคุณแบงค์
โปรโมชั่นนะครับ เราย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เอ่อ ปลากระพงทุกเมนูของนิลทิมพงเราลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากปลากระพงน้ำปลาเปรี้ยวราคาตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เหลือประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าไปทานข้างนอกตอนนี้น่าจะมี
อืม
สี่ห้าร้อย ต่อตัวครับผม
ใช่
อาหารในนี้ที่แนะนำนะข้าวปลาแกะกุ้งแกะ
เออ
ครับผม
อร่อยทุกอย่างแต่
ครับผม
ข้าวปลาแกะเนี่ยกิน
ครับ
คุณเอ๋ยข้าวปลาแกะเขาเนี่ยนะจิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวเขาเนี่ยนะนี่เป็นปลาอะไรปลามิน
ครับ ตัวนี้เป็นปลานิลครับ
จิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวเพราะอร่อยมากๆเลยเนี่ย
ครับ
มีปลานิลปลาทับทิมและปลากระพง
ใช่ครับ ตามชื่อร้านของเราเลยครับ นิลทิมพงครับผม
อืม
มาจากปลานิลและปลาทับทิมและปลากระพงครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยนะครับ พิเศษมากๆ ช่วงเวลา เอ่อ หน้าหนาวเนี่ยครับ เวลาที่ทุกๆท่านไปเที่ยวต่างประเทศกัน หรือแม้กระทั่ง
ก็สั่งไป
ไปเที่ยวขึ้นภาคเหนือหรือไปอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะสั่งน้ำจิ้มแช่แข็งของเรา เราไม่ใส่สารเคมี preservative นะครับ เอาไปเป็นของยังชีพ เราต้องใช้คำว่ายังชีพ เวลาที่ไปต่างประเทศได้ครับ
มันเลิศหมดเลยอ่ะ
ก็จะมีบริษัททัวร์ มีลูกค้าที่ไปเป็นกลุ่มครอบครัวอย่างเงี้ย เอาติดตัวไปด้วยครับผม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์
บอบอีกแล้วพูดอีกแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดของ ของเรานะครับ สามารถสั่งได้ที่ ศูนย์เก้าสอง สองหกเก้า ห้าหกหกห้า ครับผม แอดไลน์นิลทิมพงศ์นะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับทุกคนครับ
อ้าวอย่าลืมโทรไปกันนะแล้วก็อย่าลืมสั่งไปกินเลยตอนนี้มื้อเที่ยงกำลังเด็ดแล้วหมดแล้วช่วงเนี้ยกินอยู่กินอยู่นู่น
ครับผม ครับผม ครับผมครับผม ถ้าได้ข้าวร้อนๆไป
อ่ะ
โอ้โห ยังไงก็อร่อยแน่นอนครับ
อ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไปวัดโคกขาม
ครับ
ไปไหนนะวัดไหนนะโคกขามวัดโคกขาม
ลืมลืมตัวมันเคี้ยวอยู่วัดวัดขอโทษวัดโคก
ก็เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
พดบู